ตอนที่ 1342 การบ่มเพาะ ซูผิงยิ้มอย่างขมขื่นใจมันเป็นเพราะอสูรโกลาหลน้อยจริงๆเขากล่าวอย่างช่วยไม่ได้ว่าผู้อาวุโสผมเองก็เป็นทายาทเผ่าพันธุ์โกลาด้วยท่านไม่คิดว่าหากผมตายแล้วจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเหรอครับ ยั่วยุเทพโบราณของตระกูลสายฝนนั่นไม่ใช่การรนหาที่ตายหรอกหรือคราวนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้ามันข้าก็ขี้เกียจเกินกว่าจะยุ่งงอเกี่ยวมังกรยานโกลาหลแค่นเสียงอย่างเย็นชาและกล่าวว่ายิ่งไปกว่านั้นเผ่าพันธุ์โกลาหลยังเป็นเผ่าพันธุ์ใหญ่ที่มีตระกูลสาขามากมายแม้ว่าเจ้าจะเป็นเผ่าพันธุ์โกลาหลเจ้าก็ไม่ใช่ฝ่ายของพวกเราซึ่งแตกต่างจากมันที่เป็นสายเลือดเดียวกันกับข้า ซูผิงพูดไม่ออกเล็กน้อยแต่ไม่ว่าในกรณีใดหลังจากได้รับการช่วยเหลือจากอีกฝ่ายเขาก็กล่าวว่าไม่ว่าอย่างไรความกรุณาของผู้อาวุโสผู้เยาว์จะเก็บไว้ในใจเสมอหากมีโอกาสในอนาคตผมจะตอบแทนกลับคืนอย่างแน่นอนสำหรับเจ้าตัวเล็กผมคงปล่อยให้มันอยู่กับท่านไม่ได้ หือดวงตาของมังกรยักษ์ลุกวาวและพลังกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันทีเจ้าคิดว่าการปล่อยให้มันอยู่ข้างๆเจ้าจะทำให้ข้าลงมือช่วยเหลือเจ้าในอนาคตอย่างนั้นหรือ ซูผิงส่ายหัวผู้อาวุโสเข้าใจผิดแล้วเพียงแต่พวกเราไม่ชินสำหรับการพลัดพรากจากกัน เหตุผลไร้สาระมังกรยานโกลาหลเต็มไปด้วยความไม่พอใจและกล่าวว่าเจ้าจะใช้อะไรรับประกันความปลอดภัยให้มันซ่อนอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ซูผิงส่ายศีรษะและกล่าวว่าผมมีความยับยั้งชั่งใจอยู่เสมอและสามารถรักษาตัวเองให้ปลอดภัยได้ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าไปทันเจ้าคงตายไปแล้วในตอนนี้มังกรยานโกลาหลแค่นเสียง ซูผิงมองขึ้นไปแล้วกล่าวว่าทำไมผู้อาวุโสไม่ลองทดสอบดูว่าท่านจะฆ่าข้าได้หรือไม่ เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าหรือ มังกรยานโกลาหลหงุดหงิดเล็กน้อยในตอนแรกเขาคิดว่าซูผิงจะเห็นด้วยกับข้อเสนอของเขาแต่โดยที่เขายังไม่ทันมีโอกาสเอ่ยปากซูผิงก็ปฏิเสธมันแล้ว ผู้อาวุโสกล้าอย่างแน่นอนแต่ผมเองก็มีทักษะของตัวเองและไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้กล่าวคือด้วยทักษะนี้พวกเราจะสามารถรักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยได้อย่างไม่มีปัญหาซูผิงกล่าว มังกรยานโกลาหลจ้องมองด้วยความสงสัยจากการเผชิญหน้าครั้งแรกเขารู้สึกเสมอว่ามีสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังของซูผิงเป็นไปได้ไหมว่าการพึ่งพาของซูผิงเป็นสิ่งนั้น มันเงียบเล็กน้อยและกล่าวว่าไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ควรอนุญาตให้ข้าสอนทุกอย่างที่ข้ารู้และข้ายังมีทรัพยากรมากมายที่สามารถกระตุ้นสายเลือดของมันให้เข้าสู่ระดับเดียวกันกับเราได้ความแข็งแกร่งอย่างเร่งด่วนเป็นสิ่งที่มันต้องการมากที่สุดเจ้าก็เช่นกัน แทนที่จะแข็งกร้าวสุดท้ายมังกรยานโกลาหลกลับเลือกที่จะใช้ไม้อ่อน ซูผิงไม่ได้คาดหวังว่าอสูรตัวนี้จะยอมแพ้เขาส่ายศีรษะเล็กน้อยและกล่าวว่าผมรู้ว่าผู้อาวุโสคิดยังไงแต่มันอยู่กับผมมาตั้งแต่แรกเกิดและไม่เคยถูกพรากจากกันผมเกรงว่ามันจะไม่ชินกับการอยู่กับท่านรวมถึงผมด้วย นี่มันเหตุผลอะไรใบหน้าของมังกรยานโกลาหลบูดบึ้ง ซูผิงถอนหายใจและกล่าวว่านี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวและผมก็หวังว่าผู้อาวุโสจะเข้าใจ มังกรยานโกลาหลจ้องไปที่ซูผิงโดยปลดปล่อยความกดดันอย่างหนักหน่วงออกไปอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายชายหนุ่มคนนี้กลับยังคงรักษาความสงบไว้ได้ราวกับเขาไม่รู้จักคำว่าตายสะกดอย่างไร ด้วยความกล้าหาญเช่นนี้ประกอบกับคำกล่าวของซูผิงมันจึงค่อยๆเกิดความเชื่อมั่นว่าไพ่ลับที่ซูผิงกล่าวอาจเป็นเรื่องจริง นั่นเป็นเพียงความคิดของเจ้าเท่านั้นทำไมเจ้าไม่ถามว่ามันคิดเห็นอย่างไรมังกรยานโกลาหลกล่าว ซูผิงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่รีบปฏิเสธฝ่ายตรงข้ามผ่อนปรนมากแล้วเขาไม่ควรสร้างความขัดแย้งขึ้นอีกในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการให้อสูรโกลาหลน้อยตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะไม่ว่าอย่างไรเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับอนาคตของมัน อย่าคิดมากเลยครับผมจะติดตามเจ้านายไปและจะไม่ไปไหนอย่างเด็ดขาดผมไม่ต้องการที่จะแข็งแกร่งที่สุดนอกจากนี้การติดตามอยู่เบื้องหลังของเจ้านายจะทำให้ผมกลายเป็นอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน อสูรโกลาหลน้อยแยกจากการรวมร่างกับซูผิงและกอดต้นขาของเขาทันทีสายตาที่มันจ้องไปยังมังกรยานโกลาหลเต็มไปด้วยความรังเกียจ เมื่อเห็นท่าทางเหล่านี้เส้นเลือดในสมองของมังกรยานโกลาหลก็แทบจะระเบิดขึ้นทันที ตัวมันเป็นถึงอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์พิภพแต่กลับถูกเด็กน้อยอายุเพียงไม่กี่ปีเหยียบย่ำราวกับสุนัขตัวหนึ่ง แกมันไร้ประโยชน์มังกรยานโกลาหลคร่ำครวญด้วยความโกรธ เจ้าอสูรตัวน้อยส่ายหน้าอย่างไม่เกรงกลัวเลยท่านต่างหากที่ไร้ประโยชน์ข้าจะแข็งแกร่งมากกว่าท่านในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น มังกรยานโกลาหลแค่นเสียงอย่างเย็นชาและเยาะเย้ยว่าตามเขาไปหรือเลิกฝันได้แล้วข้าไม่มีทางอนุญาตให้เจ้าทำแบบนั้น ท่านจะมาบังคับข้าทำไมหรือว่าในโลกนี้ไม่มีใครอยากอยู่กับท่านอีกแล้วอสูรน้อยตะโกนด้วยความโกรธ มังกรยานโกลาหลตกใจและในดวงตาของมันก็ปรากฏความอบอุ่นเล็กน้อยมันคล้ายกับว่าความทรงจำอันเลือนรางภายในจิตใจของมันได้รับการกระตุ้นอีกครั้ง ความผูกพันนี้ มันจำได้อย่างเลือนรางถึงร่างที่งดงามซึ่งมีความบริสุทธิ์สูงส่งยิ่งกว่าใครๆมือที่อ่อนโยนของนางลูบไล้ศีรษะเล็กๆของมันด้วยความรักและทนุถนอม นั่นเป็นความทรงจำที่ยาวนานเหลือเกินในตอนนั้นมันยังเป็นเพียงมังกรตัวเล็กๆที่มีขนาดไม่แตกต่างกับลูกหมีตัวหนึ่ง มังกรยานโกลาหลเงียบลงหลังจากนั้นไม่นานมันก็ถอนหายใจและกล่าวว่าเจ้ามันโง่เกินไปแล้วติดตามข้าจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นด้วยความเร็วที่น่าตกใจหากเจ้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วเจ้าก็จะมีโอกาสปกป้องเขาไม่ใช่หรือหากเจ้าอ่อนแอต่อให้เจ้าคิดจะช่วยเหลือมันจะแตกต่างอะไรจากการไปตายร่วมกัน อสูรตัวน้อยตะลึงงันมันมองขึ้นไปที่ซูผิงและดวงตาที่มีความลังเลเล็กน้อย ซูผิงหัวเราะและลูบศีรษะของมันเบาๆฉันไม่ต้องการการปกป้องจากแกหรอกฉันจะปกป้องแกเอง อสูรโกลาหลน้อยรู้สึกสนุกกับการถูและนวดจากฝ่ามือของซูผิงดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินนอกจากนี้มันยังเฝ้าทบทวนความคิดอยู่ในใจของตัวเองอีกครั้ง ถ้าท่านต้องการสอนข้าท่านก็ควรถ่ายทอดออกมาเลยเหตุใดต้องจำกัดให้ข้าอยู่เพียงที่นี่เท่านั้นอสูรน้อยถามขึ้นทันที มังกรยานโกลาหลกล่าวด้วยความโกรธว่าเจ้าคิดว่าการฝึกฝนเป็นเรื่องเล่นหรือตอนนี้เจ้าอยู่ในขอบเขตเทพอมตะแล้วขั้นตอนต่อไปคือการรู้แจ้งในหัวใจเต๋าของตัวเอง จากนั้นเจ้าก็จะบ่มเพาะจักรวาลของเจ้าให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถูกทำลายได้สองสภาวะนี้โอกาสที่จะข้ามไปได้มีน้อยยิ่งกว่าน้อยหากปราศจากการอุทิศตนอย่างหนักจะบรรลุผลได้อย่างไร นั่นมันแตกต่างจากตอนที่ข้าอยู่กับเจ้านายเจ้านายจะมอบของกินให้ข้ามากมายหลังจากนั้นร่างกายของข้าก็จะพัฒนาอย่างรวดเร็วไม่ใช่หรืออสูรโกลาหลน้อยบ่น มังกรยานโกลาหลกล่าวว่านั่นคือการทำให้ร่างกายของเจ้ามีความแข็งแกร่งและแม้ว่ามันจะยังพัฒนาต่อได้อีกมากแต่เจ้าก็ควรพัฒนาเต๋าของตัวเองด้วยแต่เจ้าไม่ต้องกังวลเพราะเผ่าพันธุ์โกลาหลของเรามีเต๋าของตัวเองอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเจ้าเพียงแค่ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกกำหนดไว้เท่านั้นและไม่นานหัวใจเต๋าที่อยู่ในสายเลือดของเราก็จะถูกกระตุ้นขึ้นมาเอง การก้าวเข้าสู่ขอบเขตเทพโบราณสำหรับเรามันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นสิ่งที่เจ้าต้องทำมีเพียงการกระตุ้นสายเลือดของตัวเองและพัฒนาจักรวาลของเจ้าให้กลายเป็นจักรวาลอมตะ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็สอนข้าสิแล้วข้าจะฝึกมันในไม่กี่วินาทีอสูรโกลาหลน้อยกล่าวอย่างรวดเร็ว ซูผิงก็ใช้โอกาสนี้กล่าวว่าใช่แล้วผู้อาวุโสผมสามารถอยู่ที่นี่ได้นานขึ้นท่านสามารถสั่งสอนมันได้อย่างเต็มที่ มังกรยานโกลาหลเกือบจะตบซูผิงด้วยหลังมือเข้าให้แล้วน้ำเสียงของมันเย็นชาอย่างยิ่งในขณะที่กล่าวว่าในขณะที่สืบทอดพลังสายเลือดแห่งความโกลาหลจะไม่อนุญาตให้เจ้าอยู่ที่นี่ด้วย ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวลผมไม่เคยสนใจมันเลยสักนิดซูผิงกล่าว มังกรยานโกลาหลเงียบสนิท เจ้าอสูรน้อยจอมโวยวายก็เติมเชื้อเพลิงลงไปเช่นกันท่านอยากจะสอนจริงๆหรือเปล่าถ้าไม่ข้าจะได้ไม่เรียนรู้เพราะท่านบอกแล้วว่าความลับนี้อยู่ในร่างกายของข้าและข้าสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองต่อให้ไม่มีท่านมันก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าการเสียเวลามากขึ้นเท่านั้นไม่มีทางที่ท่านจะแยกข้าออกจากเจ้านายได้ เปลือกตาของมังกรยานโกลาหลกระตุกเล็กน้อยมันมองลงไปที่มนุษย์และอสูรคู่นี้และทันใดจิตใจของมันก็ร่ำร้องว่ามันควรจะเหยียบเด็กน้อยคู่นี้ให้ตายทันที เจ้าอยากทำอะไรก็ทำเถิดแต่ขอคุยเรื่องนี้ก่อนเมื่อการฝึกฝนเริ่มขึ้นเจ้าจะต้องไม่สร้างความวุ่นวายให้กับพวกเราถ้าเจ้าก่อกวนความไม่สงบก็อย่าโทษข้าที่โยนเจ้าออกไปมังกรยานโกลาหลกล่าว ซูผิงพยักหน้าทันทีและกล่าวว่าผู้อาวุโสท่านช่วยสอนอีก 2-3 คนด้วยได้ไหม ไม่มีทาง ก็ได้ ซูผิงทำได้เพียงละทิ้งความคิดที่จะให้อสูรอีกสองตัวของเขาฝึกฝนร่วมกัน อสูรโกลาหลน้อยกล่าวอย่างโกรธเคืองทำไมล่ะท่านรังเกียจพี่น้องของข้าหรือการมีสหายร่วมฝึกฝนนั้นท่านก็รู้ดีว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่า มังกรยานโกลาหลทำอะไรไม่ถูกและกล่าวว่าสิ่งที่ข้าสอนล้วนเป็นทักษะที่เกี่ยวกับสายเลือดเผ่าพันธุ์โกลาหลเราและพวกมันก็ไม่มีสายเลือดแห่งความโกลาหลแม้ว่าเจ้าต้องการที่จะให้พวกมันเรียนรู้ด้วยแต่สุดท้ายความต้องการของเจ้ารังแต่จะเป็นผลร้ายกับพวกมัน ท่านลำเอียงเกินไปแล้วอสูรน้อยร้องลั่น มังกรยานโกลาหลพูดอะไรไม่ออกหากไม่ใช่ว่าเจ้าเป็นสายเลือดเผ่าพันธุ์โกลาหลตัวสุดท้ายข้าคงเหยียบเจ้าตายไปนานแล้ว ซูผิงกระแอมเบาๆเพื่อหยุดอสูรโกลาหลน้อยเพราะเห็นว่าความอดทนของมังกรยานโกลาหลใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วผู้เยาว์จะมาที่นี่บ่อยๆและจะไม่เข้ายุ่งเกี่ยวกับการสอนของผู้อาวุโส ฮึม เจ้ามังกรยานโกลาหลขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจพวกเขาในขณะเดียวกันมันก็ปลดปล่อยจักรวาลแห่งความโกลาหลของตัวเองออกมาและกล่าวว่า ข้าต้องการช่วยให้มันสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างล้ำลึกหากไม่จำเป็นเจ้าก็อย่าเข้ามารบกวนเรา ซูผิงพยักหน้าอย่างเชื่อฟังหลังจากที่มังกรยานโกลาหลหันหลังให้เขาก็เรียกอสูรตัวอื่นออกมาก่อนจะเริ่มค้นหาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งภายในดินแดนรกร้างแห่งนี้เพื่อฝึกฝน ในระหว่างการฝึกเหรียญตราบุตรแกร่งเต๋าของซูผิงได้เกิดความผันผวนเขาสัมผัสได้ว่ามีจิตวิญญาณที่ทรงพลังกำลังตามหาเขาอยู่หลังจากไตร่ตรองอย่างรอบคอบเขาก็รู้ว่ามันมาจากผู้อาวุโสเหยียนชิงและคนอื่นๆที่กำลังค้นหาร่างของเขาผ่านเหรียญตรา ซูผิงส่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขากลับไปทันทีเพราะไม่ต้องการให้ทุกคนเกิดความกังวลใจ เมื่อรู้ว่าซูผิงปลอดภัยเหยียนชิงและผู้อาวุโสคนอื่นๆก็โล่งใจและถามตำแหน่งของซูผิง ซูผิงไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดแต่เพียงบอกอย่างคลุมเครือว่าตอนนี้เขาอยู่ในสถานที่ปลอดภัยแล้ว ดูเหมือนว่าตระกูลสายฝนกำลังวางแผนที่จะติดต่อตระกูลเทพอื่นๆเพื่อกดดันเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าผู้อาวุโสฉานส่งสัญญาณเสียงให้กับซูผิง ใบหน้าของซูผิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยสร้างแรงกดดันต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ฝ่ายตรงข้ามต้องการให้เขาแสดงตัว น่ารังเกียจ ใบหน้าของซูผิงมืดมนแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเขาจะแบกรับด้วยตัวเอง แต่อีกฝ่ายก็ไม่รังเกียจที่จะใช้อุบายชั่วร้ายทั้งหมดเพื่อกดดันเขาอย่างต่อเนื่อง เจ้าไม่ต้องกังวลเผ่าพันธุ์มนุษย์แน่นแฟ้นมากขึ้นหลังจากได้รับข่าวและพวกเขาอยู่ในสถานะตื่นตัวอย่างเต็มที่เนื่องจากความสัมพันธ์ของเจ้าจึงมีตระกูลเทพมากมายยื่นมือเข้าช่วยเหลือเผ่าพันธุ์มนุษย์ ดังนั้นตระกูลสายฝนจึงไม่กล้าที่จะทำอะไรรุนแรงมากเกินไป สถาบันของเราจะส่งคนไปช่วยเช่นกันผู้อาวุโสฉานกล่าว ซูผิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกและถามว่ามีการเคลื่อนไหวใดๆจากเทพโบราณของตระกูลสายฝนไหมครับ เทพโบราณกล่าวถึงเรื่องนี้เจ้าหลุดพ้นจากมือของเทพโบราณของตระกูลสายฝนได้อย่างไรผู้อาวุโสฉานถามอย่างสงสัย เรื่องมันยาวซูผิงกล่าวสั้นๆเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากมังกรยานโกลาหลและทันใดนั้นผู้อาวุโสฉานและคนอื่นๆก็ตกตะลึงโดยสมบูรณ์ ก่อนหน้านี้ทุกคนต่างคาดเดากันมากมายเกี่ยวกับตัวตนและสายเลือดของซูผิง มังกรยานโกลาหลเป็นอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ของแดนเทพและพวกมันเป็นอาชญากรที่เทพโบราณทุกคนต้องการฆ่าให้ตายครั้งหนึ่งพวกมันเคยสังหารเทพโบราณมากมายและทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของดินแดนเทพอาเคียนเราอสูรเหล่านี้เป็นศัตรูของคนทั้งโลกเจ้าอย่าได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพวกมันผู้อาวุโสฉานกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง แต่มันเป็นบุญคุณที่ผมรับมาแล้วและบุญคุณนี้ไม่ว่าอย่างไรผมก็ต้องตอบแทนครับซูผิงกล่าว แต่มันเป็นอสูรผู้อาวุโสฉานกล่าวทันทีเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับมันทางสายเลือด ไม่ซูผิงกล่าวว่าแต่น้ำใจของอสูรก็คือน้ำใจเช่นกัน ผู้อาวุโสฉานถอนใจด้วยสีหน้าบิดเบี้ยวเล็กน้อย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงเป็นปัญหาใหญ่แล้ว ปัญหา หลินซูถูกอสูรขับไล่และล้มเหลวในการฆ่าเจ้าโดยพื้นฐานแล้วหากเจ้ายังคงอยู่ในดินแดนเทพอาเคียนด้วยภัยคุกคามในอนาคตไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็ต้องฆ่าเจ้าให้ได้ในเมื่อมังกรยานโกลาไล่การคุ้มครองเจ้าด้วยตนเองพวกมันก็จะฆ่าอสูรร้ายตัวนี้ก่อนมีความเป็นไปได้สูงที่ตระกูลสายฝนจะเชื้อเชิญเทพโบราณอีกหลายคนให้เข้าร่วมการโจมตีครั้งนี้ผู้อาวุโสฉานวิเคราะห์ ซูผิงตกตะลึงถ้าอย่างนั้นมังกรยานโกลาหลก็ตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงแล้วล่ะสิ ถ้าข้าคำนวณไม่ผิดตอนนี้เจ้าคงอยู่ในดินแดนรกร้างแห่งมังกรสินะแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ก็เป็นไปได้มากที่หลินซูจะนำเทพโบราณคนอื่นออกตามล่าพวกเจ้าผู้อาวุโสฉานกล่าวและจบการสนทนาเพียงเท่านั้น ใบหน้าของซูผิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยหากเป็นเช่นนี้เขาควรจะช่วยเหลือมังกรยานโกลาหลอย่างไร หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งซูผิงก็บินไปทางมังกรยานโกลาหลอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโส ข้าบอกแล้วไงว่าอย่ามากวนข้ามังกรยานโกลาหลืมตาขึ้นทันที ดวงตาที่เย็นชาของมันจับจ้องไปที่ซูผิงด้วยความรำคาญใจตอนนี้ผู้อาวุโสตกอยู่ในอันตรายแล้วมีคนกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อฆ่าท่านเพื่อเป็นการชดเชยข้ามีข้อเสนอให้กับผู้อาวุโส พูดมา ขอให้ผู้อาวุโสลงนามเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าในกรณีนี้มันจะทำให้ผู้อาวุโสได้รับผลประโยชน์ที่คาดไม่ถึง ซูผิงกล่าว มังกรยานโกลาหลมองตรงไปที่ซูผิงด้วยดวงตาที่ดูเหมือนกำลังจ้องมองคนปัญญาอ่อน ไปให้พ้น ซูผิงยิ้มอย่างขมขื่นโดยรู้ว่าเป็นการยากที่จะเกลี้ยกล่อมอสูรเฒ่าตัวนี้ได้และเขาไม่แน่ใจว่าสถานะปัจจุบันของเขาจะถูกครอบงำระหว่างทำสัญญากับอสูรผู้ยิ่งใหญ่ตัวนี้หรือเปล่า ท้ายที่สุดระดับของเขายังคงอยู่เพียงสภาวะเทพอมตะเท่านั้น แต่โชคดีที่เขามีความช่วยเหลือของระบบหากมังกรยานโกลาเห็นด้วยซูผิงสามารถทำสัญญาได้ตลอดเวลา ผู้อาวุโสผมไม่ได้พูดเล่นโปรดทบทวนดูอีกครั้ง ซูผิงกล่าว ไปให้พ้นข้าก็ไม่ได้พูดเล่นเช่นกัน มังกรยานโกลาหลกล่าวด้วยน้ำเสียงที่มืดมน ท่านไม่ได้รับอนุญาตให้พูดกับเจ้านายของข้าด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ เสียงอ่อนเยาว์ของอสูรตัวน้อยร้องออกมาจากจักรวาลแห่งความโกลาหลทันที ใบหน้าของมังกรยานโกลาหลบูดบึ้งเล็กน้อยพร้อมกับคำรามใส่ซูผิงสายหัวไปได้แล้วตอนนี้มันกำลังดูดกลืนของเหลวต้นกำเนิดแห่งความโกลาหลไม่ควรเสียสมาธิไปเพราะเจ้า น้ำเสียงของท่านไร้ความเคารพเกินไปแล้ว อสูรโกลาหลน้อยตะโกนอย่างโกรธเคือง ซูผิงยิ้มอย่างขมขื่นและส่งเสียงอย่างเร่งรีบเพื่อเอาใจเจ้าอสูรน้อยจากนั้นเขาก็ทำได้เพียงเดินหันหลังจากไป หากสิ่งเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นเมื่อมังกรยานโกลาหลกำลังจะถูกฆ่าเขาจะบังคับให้อีกฝ่ายทำสัญญาให้ได้